อันนี้จะเป็นผาซ่อนแก้วนะคะผาซ่อนแก้วนี่นะคะไม้ฟอร์มเตี้ยนะคะแต่ใบดกอันนี้ให้ไปต้นละหกสิบบาทนะคะผาซ่อนแก้วค่ะ อันนี้เหลืองมณีรัตน์นะคะเหลืองมณีรัตน์ก็จะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะไม้เหลืองค่ะตัวนี้เป็นเหลืองเม็ดแดงนะคะแก้วมังกรนะคะแก้วมังกรไม้สีเปิดนะคะอันนี้อยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะแก้วมังกรนี่ค่ะ เป็นไม้ใบไทยนะคะสีบุรีรัมย์นะคะสีบุรีรัมย์เป็นไม้ทรงใบมีเอกลักษณ์มากนะคะตัวนี้แล้วพอโตขึ้นเขาก็จะเป็นลายๆขึ้นมาอีกนะคะตัวนี้ให้ไปต้นละห้าสิบค่ะสีบุรีรัมย์อันนี้จะเป็นนางสุชาดาเป็นฟอร์มกอนะคะมีอยู่ประมาณสองต้นนะคะ สองต้นหรือสามต้นไม่แน่ใจตีว่าสองต้นละกันค่ะใครสนใจนะคะนางสุชาดาอันนี้มีกระถางเดียวนะคะขออยู่ที่หกสิบบาทค่ะอันนี้จะเป็น โชคสองชั้นนะคะเป็นไม้โทนเข้มอันนี้ให้ไปต้นละสี่สิบนะคะโชคสองชั้นอันนี้เหลืองวันชนะนะคะวันชนะจะเป็นเหลืองในชมพูแล้วก็เม็ดแดงนะคะตอนนี้ก็มีฟอร์มสี่นิ้วนะคะเนี่ยค่ะฟอร์มเตี้ยๆนะคะให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะอันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะนี่ใบสวยมากเหมือนช่อเลยนะคะให้ไปต้นละเจ็ดสิบบาทเป็นลูกไม้ไก่นะคะโทนออกชมพูชมพูค่ะ เอกชัยนะคะอันนี้จะเป็นไม้กัดสีชมพูนะคะตับนักร้องค่ะให้ไปต้นละหกสิบบาทนะคะเอกชัยค่ะนะคะอันนี้ยักษ์นะคะยักษ์ตีชดาต้นละแปดสิบบาทค่ะตัวนี้เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ อันนี้เก้าทับนะคะใครสนใจต้นนี้ขอราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะอันนี้มีเปิดด่างมานะคะนี่ค่ะต้นใหญ่อยู่นะคะ อันนี้นะคะไก่สมพงษ์ไก่สมพงษ์ก็จะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะไก่สมพงษ์อันนี้ก็จะเป็นไม้ออกแนวใบกลมนะคะแต่ว่าโตใบใหญ่มากนะคะไก่ตัวนี้นี่ค่ะ นี่เศรษฐีสุพรรณนะคะเศรษฐีสุพรรณเอาไปต้นละหกสิบบาทเท่านั้นค่ะตัวนี้ถ้าแสงดีก็จะสีแจ่มนะคะสำหรับเศรษฐีสุพรรณอันนี้จะเป็นหนุมานประสานกายนะคะเมื่อก่อนแรงมากนะคะราคาสูงมากๆนะคะตอนนี้จับต้องได้แล้วนะคะปลายสวยมาเลยให้ไปต้นละหนึ่งร้อยค่ะเป็นสี่นิ้วนะคะ ดารารายนะคะอันนี้ต้นละหกสิบบาทนะคะดารารายค่ะ เป็นพื้นออกส้มๆแดงๆแล้วก็กัดเม็ดนะคะค่ะตรงนี้จะเป็นตระกูลไม้ใบยาวนะคะเห็นได้ว่าใบยาวแล้วก็เริ่มมีจุดขึ้นมาแล้วนะคะอันนี้จะเป็น ท้าวอัศวกรรมรามสูรนะคะชื่อยาวนิดนึงนะคะท้าวอัศวกรรมรามสูรจะอยู่ที่กระถางสี่นิ้วนะคะแต่ต้นใหญ่มากเดี๋ยวหนูหยิบให้ชมนะคะไม้ตัวนี้ต้นใหญ่มากนะคะใบยาวใครสนใจนะคะให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะท้าวอัศวกรรมรามสูรค่ะอันนี้หนูยื่นสุดแขนเลยนะคะนี่ สวยมาก องค์หญิงธัญฉัตรนะคะไม้หายากค่ะตัวนี้จะเป็นรูปทรงใบรีนะคะข้างในแดงสดเลยแล้วก็ขอบเขียวนะคะองค์หญิงธัญฉัตรให้ไปต้นละเก้าสิบบาทนะคะตัวนี้อันนี้มหาราชนะคะมหาราชจะเป็นไม้ป้ายบอนเก่านะคะป้ายสวยแต่เด็กเลยนะคะตัวนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทตอนนี้เหลือหนึ่งกระถางนะคะ อันนี้จะเป็นมังกรหยกนะคะมังกรหยกจะออกเขียวชมพูค่ะตัวนี้ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะมังกรหยกค่ะอันนี้นางสวาหะนะคะกระถางละหกสิบบาทนะคะนางสวาหะเริ่มกัดมานิดหน่อยแล้วนะคะ พญาพานทองนะคะต้นละห้าสิบบาทนะคะตัวนี้จะออกสีชมพูเข้มสะโพกกว้างค่ะอันนี้แหลมทองนะคะแหลมทอง นี่ไม้เก่ากัดสีชมพูนะคะตัวนี้ให้ไปต้นละห้าสิบค่ะแหลมทองอันนี้บอนเก่าไม่ทราบชื่อนะคะเม็ดทั่วใบเลยพื้นออกน้ำตาลแดงนะคะต้นละสามสิบห้าค่ะ นี่นะคะคุ้มมากสามสิบห้าบาทเท่านั้นค่ะอันนี้แหลมทองนะคะเนี่ยค่ะเวลากัดนะคะสวยมากก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคากระถางละห้าสิบบาทเดี๋ยวพาไปชมต้นลูกนะคะต้นลูกก็เริ่มกัดมาแล้วนะคะไม้ตัวนี้เป็นไม้ตามหาแล้วก็เป็นไม้เก่าด้วยค่ะสีสวย เนี่ยค่ะนี่ยักษ์กูเปลันนะคะเมื่อกลางวันพาไปชมต้นแม่มานะคะก็ไม่ได้พามาชมลูกนะคะตัวนี้เผื่อใครสนใจให้ไปต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะยักษ์กูเปลันค่ะมีอยู่ประมาณสามกระถางนะคะสำหรับไม้ตัวนี้นี่ค่ะตาละแม่จันทานะคะโทนชมพูนะคะตาละแม่จันทาให้ไปอยู่ที่สี่สิบบาทนะคะตาละแม่จันทาจะเป็นในชมพูขอบเขียวนะคะสวยมากอันนี้ไก่สวรรค์นะคะไก่สวรรค์ต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับไก่สวรรค์ค่ะ อันนี้จะเป็นบุตรสลินนะคะเป็นบุตรสลินแผงหน้าส้มนะคะเนี่ยค่ะหน้าจะออกส้มๆแดงๆเม็ดแดงนะคะตัวนี้ให้ไปกระถางละห้าสิบบาทค่ะบุษลินหน้าส้มนะคะเป็นตัวแผงค่ะอันนี้จะเป็นสุดปรารถนานะคะสุดปรารถนาต้นละห้าสิบบาทนะคะชื่อดีด้วยนะคะตัวนี้สุดปรารถนาจะกัดเม็ดออกแดงๆนะคะพระยาเสวตนะคะสามสิบห้าบาทนะคะพญาเสวตจะเป็นไม้ใบเล็กนะคะตัวนี้สบายนางฟ้านะคะอันนี้ก็จะเป็นไม้กัดออกชมพูนะคะเอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะสบายนางฟ้าเดือนมีนาคมนะคะอันนี้ตับเดือนให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะนี่ราชินีเงินแสนนะคะต้นนี้ขอราคา เอาไปเจ็ดสิบบาทนะคะราชินีเงินแสนเพชรคุ้มนะคะสวยมาก นี่อันนี้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะเพชรคุ้มก็จะเป็นไม้เก่านะคะใบไทยค่ะนางกิรินีเทวีนะคะต้นละสามสิบห้าบาทค่ะเป็น ตับนางสงกรานต์นะคะตัวนี้อันนี้ยอดอัศวินนะคะเอาไปต้นละหกสิบบาทนะคะไม้ตัวนี้ใบแข็งก้านแข็งแล้วเดี๋ยวจะกัดสีอีกนะคะเนี่ยเส้นใบเริ่มชัดมาแล้วนะคะตัวนี้ปีกนางฟ้านะคะปีกนางฟ้าจะก้านสีสายบัวนะคะให้ไปต้นละห้าสิบค่ะปีกนางฟ้าอ่าเจอม้าแก้วมาหนึ่งต้นนะคะใครสนใจต้นนี้ขอราคาเอาไป อ่าเก้าสิบบาทนะคะม้าแก้วค่ะนี่ค่ะอันนี้สายพระเนตรนะคะสายพระเนตร สวยมากนะคะนี่เดี๋ยวให้ดูค่ะสายพระเนตรก็จะเป็นไม้กัดสีนะคะนี่ตอนเด็กสีเขียวนะคะตอนโตก็จะเริ่มกัดแดงมาเรื่อยๆเลยนะคะแดงได้ทั้งใบค่ะตัวนี้ก็มีไซส์หกนิ้วนะคะสองร้อยหกสิบบาทหรือว่าใครสนใจสี่นิ้วจะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะตอนเด็กถ้าเป็นสี่นิ้วนี่คือยังเขียวทั้งใบนะคะ นี่ค่ะสวยมากเลย นี่ไก่เจ้าเล่ห์นะคะไก่เจ้าเล่ห์ เนี่ยค่ะ ไก่เจ้าเล่ห์นะคะอันนี้ต้นแม่เขานะคะก็มีสี่นิ้วแบ่งสามสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะไก่ตัวนี้ นะคะสายพระเนตรไซส์หนึ่งร้อยนะคะก็จะเป็นพื้นเขียวมาแบบนี้ก่อนนะคะตอนเด็กๆแล้วก็จะค่อยๆกัดแดงไปเรื่อยๆนะคะนี่อันนี้แสงประภัสสรนะคะแสงประภัสสรอันนี้ยิ่งแบบว่าแดดดีนะคะยิ่งสีแจ่มกว่านี้อีกนะคะตัวนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะแสงประภัสสรค่ะ เป่าบุญจินนะคะเป่าบุญจินอันนี้ก็จะเป็นโทนแดงมีเม็ดนะคะให้ไปอยู่ที่ราคากระถางละแปดสิบบาทนะคะเป่าบุญจินค่ะ เนี่ยนะคะเริ่มมีเม็ดขาวๆขึ้นแล้วนะคะ จังหวัดอ่างทองนะคะอ่างทองให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะจังหวัดอ่างทองใบกลมนะคะตัวนี้กัดออกแดงๆส้มๆนะคะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะสาวเมืองสิงห์นะคะสาวเมืองสิงห์อันนี้ต้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับสาวเมืองสิงห์ก็จะเป็นไม้กัดสีนะคะกัดชมพูได้ทั้งใบเลยนี่อันนี้ไก่วันพุธนะคะไก่วันพุธให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะกัดหน้ามาแล้วด้วยค่ะนี้มีชื่อว่าพราวนะคะพราวให้ไปต้นละขออยู่ที่ราคาแปดสิบบาทละกันนะคะสำหรับพราวค่ะทางนครชุมนะคะอันนี้จะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะสำหรับเมืองนครชุมก็จะเป็นไม้ป้ายนะคะรัตนบุรีนะคะตัวนี้เดี๋ยวจะกระสีมานะคะให้ไปต้นละเอาไปหกสิบบาทนะคะรัตนบุรีโตใบใหญ่ค่ะหูใบจะเกยกันแบบนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นจังหวัดลำพูนนะคะลำพูนให้ไปอยู่ที่ราคา นี่ค่ะเป็นใบกลมนะคะสีขาวขออยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะอันนี้วันเสาร์นะคะวันเสาร์จะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับวันเสาร์นะคะใบกลมค่ะอันนี้จะเป็นเขื่อนนะคะเขื่อนสิริกิติ์ค่ะเขื่อนสิริกิติ์ก็จะเป็นในชมพูขอบเขียวเปิดนะคะเอาไปต้นละห้าสิบบาทค่ะตัวนี้นี่ค่ะ ยักษ์ตีเมฆนะคะยักษ์ตีเมฆอันนี้เป็นยักษ์ในตับรามเกียรติ์นะคะขออยู่ที่ราคาต้นละหกสิบบาทนะคะยักษ์ตีเมฆกัดลายแล้วด้วยนะคะกัดหน้ามาแล้วค่ะอันนี้จะเป็นพญาหงส์นะคะพญาหงส์ นี่ค่ะสีออกส้มๆสวยนะคะให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะพญาหงส์ค่ะ ไก่แดงนะคะอันนี้ต้นละเก้าสิบบาทนะคะสำหรับไก่แดงกัดหน้าแล้วด้วยนะคะตัวนี้นี่ค่ะ สวยมากไก่แดงนะคะอันนี้เป็นลูกไม้เบอร์เก้านะคะลูกไม้รหัสเบอร์เก้าค่ะข้างในออกแดงๆเส้นขาวขอบเขียวนะคะเนี่ยค่ะสีสวยมากนะคะตัวนี้ให้ไปต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะเบอร์เก้าค่ะอันนี้จะเป็นไม้ด่างนะคะ กำปั่นทองนะคะกำปั่นทองอันนี้จะด่างสวยมาเลยนะคะขออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ กำปั่นทองค่ะ อ่ามาตรงนี้ก่อนนะคะโซนด้านขวาจะเป็นเพชรไพรินนะคะเพชรไพรินนี่ค่ะสวยมากนะคะกัดชมพูผ้าขาวๆนะคะเป็นชมพูพาสเทลสวยเลยอันนี้ให้ไปต้นละหกสิบบาทนะคะเพชรไพรินค่ะชื่อดีด้วยนะคะนี่ตอนเด็กๆก็ยังไม่กัดนะคะเป็นสีประมาณนี้ค่อยๆกัดมาเรื่อยๆอันนี้คือกัดเกือบเต็มแล้วนะคะอันนี้โวคาโนนะคะโวคาโนอ่าต้นนี้ขอราคาหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะเป็นโวคาโนเป็นเขาเรียกอะไรเปิดด่างนะคะเปิดด่างค่ะตัวนี้เนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นลูกไม้โทนเข้มนะคะเป็นน้ำตาลเข้มแล้วก็กระดูกดำนะคะนี่ตัวนี้เคยพาไปเดินชมต้นแม่อยู่นะคะต้นแม่ก็สีนี้เลยนะคะเนี่ยสีนี้ตั้งแต่เด็กนะคะเผื่อใครสนใจนะคะอันนี้ขอเป็นน้ำตาลกระดูกดำแล้วกันเอาไปต้นละหกสิบบาทค่ะนี่นะคะ เริ่มเส้นใบชัดขึ้นแล้วค่ะ องคุลีมานนะคะองคุลีมานเนี่ยค่ะเริ่มกัดแดงแล้วนะคะตัวนี้ก็จะเป็นไม้ใบแข็งก้านแข็งนะคะตัวนี้โทนสีจะดุดันมากนะคะให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับองคุลีมานค่ะ นี่นะคะสวยมากยิ่งโตยิ่งสวยค่ะไม้ตัวนี้หนูเคยลงต้นแม่ให้ชมนะคะ นี่ค่ะนี่จะเป็นตระกูลไก่นะคะไก่ฝรั่งนะคะไก่ฝรั่งหน้าเขาจะออกสีส้มค่ะตัวนี้เม็ดส้มแต่ว่าเขาจะมีสังเกตในกล้องนะคะมีเม็ดขาวนะคะแซมด้วยนะคะแต่เม็ดไม่เยอะค่ะเม็ดขาวนะคะส่วนใหญ่จะออกเม็ดส้มค่ะอันนี้ให้ไปกระถางละห้าสิบบาทนะคะไก่ฝรั่งค่ะนี่จะเป็นเขาสมิงนะคะสีจะออกส้มๆแดงๆนะคะกัดหน้ามาแล้วด้วยค่ะตัวนี้นี่จริงๆเป็นไม้กัดสีนะคะแต่ว่ากัดเร็วค่ะตัวนี้ใครสนใจนะคะให้ไปอยู่ที่กระถางละ เจ็ดสิบบาทนะคะเขาสมิงตัวนี้เป็นไม้เก่าด้วยนะคะเขาสมิงค่ะอันนี้จะเป็นไม้ด่างนะคะมีชื่อว่าเพชรสุวรรณโชตินะคะเนี่ยค่ะด่างด้วยแล้วก็กัดเม็ดแดงด้วยนะคะตัวนี้ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะเพชรสุวรรณโชติค่ะ นี่ค่ะอันนี้สีกาญจนาภิเษกนะคะให้ไปอยู่ที่ราคาต้นนี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะเป็นสีกาญจนาภิเษกเจนสองนะคะหรือว่าบางท่านก็จะเรียกหน้าทองหรือหน้าชมพูค่ะตัวนี้นะคะอันนี้เป็นลูกไม้กาบชมพูของที่สวนนะคะเมื่อวานพาไปชมแม่มานะคะสะโพกใบเขาจะบีบๆนะคะสวยมากเป็นเอกลักษณ์ค่ะตัวนี้ให้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะสำหรับลูกไม้กาบชมพูค่ะพญาขอมนะคะพญาขอมอันนี้เอาไปแปดสิบบาทนะคะเป็นไม้โทนเข้มๆนะคะ นี่ค่ะไก่แก้วมาลัยทองนะคะไก่แก้วมาลัยทองกัดเม็ดแจ่มนะคะตัวนี้จริงๆอ่ะเวลาโตขึ้นเขากัดเป็นพื้นได้ด้วยนะคะตัวนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะไก่แก้วมาลัยทองอันนี้จังหวัดกระบี่นะคะกระบี่สีชมพูค่ะตัวนี้ให้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะสำหรับจังหวัดกระบี่ค่ะ นี่นะคะ ฟอร์มไม่สูงด้วยนะคะตัวนี้ฟอร์มพุ่มสวย อันนี้โพแก้วนะคะต้นนี้ขอราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ เริ่มกัดสีแล้วค่ะสวยมากไก่เมรีนะคะกัดหน้าชมพูนะคะตัวนี้ให้ไปต้นละห้าสิบบาทไก่เมรีค่ะงามวงวานนะคะงามวงวานอันนี้ให้ไปกระถางละ เจ็ดสิบบาทนะคะงามวงวานค่ะ อันนี้ยิ่งโตใบจะยิ่งใหญ่นะคะสวยมากทองอุไรนะคะทองอุไรกัดสีแล้วนะคะตัวนี้ให้ไปต้นละเจ็ดสิบบาทค่ะทองอุไรนี่เป็นไม้เก่าหายากแล้วนะคะตัวนี้อันนี้ไม้ด่างนะคะพรเจ้าสัวนะคะพรเจ้าสัวให้ไปต้นละหกสิบบาทนะคะสำหรับพรเจ้าสัวค่ะด่างสวยนะคะอันนี้จะเป็นไก่นะคะกัดหน้าแล้วด้วยค่ะไก่แก้วสวรรค์นะคะไก่แก้วสวรรค์อยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะหน้าตัวนี้สวยนะคะไก่แก้วสวรรค์ค่ะ นี้ทศกัณฐ์หน้าทองนะคะอันนี้ป้ายมานะคะแต่ป้ายไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ป้ายเหลืองๆเนี่ยค่ะอันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะคุ้มมากนะคะทศกัณฐ์หน้าทองค่ะไก่ตัวงามนะคะอันนี้ให้ไปต้นละสามสิบห้าบาทนะคะสำหรับไก่ตัวงามอันนี้ลูกไม้ไก่นะคะโทนจะออกไปทางกัดหน้าส้มๆนะคะกัดหน้ามาแล้วด้วยนะคะตัวนี้ต้นละห้าสิบบาทนะคะเป็นลูกไม้ไก่ค่ะไก่ส้มแล้วกันนะคะตัวนี้นี่จะเป็นพัทยานะคะพัทยาต้นละหนึ่งร้อยบาทไม้ฟอร์มเตี้ยนะคะสีชมพูใบกลมนะคะตัวนี้อันนี้เป็นลูกไม้ผสมพรพระร่วงนะคะให้ไปอยู่ที่ต้นละหกสิบบาทนะคะลูกไม้ผสมพรพระร่วงค่ะ สีจะออกน้ำตาลเพิงๆนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยไม้ตัวนี้ ไก่ฮาวายนะคะ ไก่ฮาวายต้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับไก่ฮาวายก็กัดหน้ามาแล้วด้วยนะคะ ตัวนี้ นางวิชุดานะคะ ไม้ตัวนี้เป็นหนึ่งในตับรามเกียรติ์เหมือนกันนะคะ ให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะ นางวิชุดาค่ะฉัตรทินกรนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็นไม้ใบกลมนะคะ ไม้ตัวนี้เริ่มเปิดด่างมาแล้วค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ผสมธาตุบางแก้วนะคะ ตัวนี้จะออกพื้นชมพูเม็ดขาวนะคะ ใบกลมๆป้อมๆหน่อยนะคะ ตัวนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ลูกไม้ผสมธาตุบางแก้วค่ะค่ะอันนี้ชมพูทวีปแบบไม่ป้ายนะคะ ไม่ป้ายนะคะ เห็นได้ว่าเขาก็จะกัดสีชมพูนะคะ เพียงแต่ว่าเขาจะไม่มีป้ายชมพูมานะคะ ใครสนใจนะคะ ชมพูทวีปแบบไม่ป้ายนะคะ มีแบ่งอยู่ประมาณสองต้นได้อยู่นะคะ ให้ไปต้นละเอาไป สามสิบห้าบาทนะคะสามสิบห้าบาทแบบไม่ป้ายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมงคลทรัพย์นะคะ โทนขาวนะคะ สวยมาก อันนี้จะอยู่กระถางละห้าสิบบาทนะคะสำหรับมงคลทรัพย์ค่ะ นี่ค่ะ มนต์สวรรค์นะคะ จะอยู่ที่กระถางละสามสิบห้าบาท มนต์สวรรค์ถ้าเขาออกเขียวเนี่ยจะเป็นพริกกับเกลือนะคะ แต่ต้องเขียวเลยนะคะ เขียวสนิทนะคะ แล้วก็มีเม็ดเหมือนกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นมนต์สวรรค์ค่ะสามสิบห้านะคะ อันนี้ทองประกายแสดนะคะ สีสวยมากนะคะ ออกแสดๆส้มๆเนี่ยค่ะ อย่างไซส์นี้จะอยู่แปดสิบบาทนะคะ แล้วก็จะมีแบบห้าสิบด้วยนะคะสำหรับทองประกายแสดค่ะ นี่พญาพันวังแบบต้นคู่นะคะนี่อาจจะมีตำหนิใบขอบมั่งนะคะ แบบนี้นะคะ ได้ต้นคู่ไปเลยคุ้มมาก ก็ต้นนี้ขออยู่ที่ราคาไปแปดสิบบาทนะคะพญาพันวังนะคะ เจอต้นคู่มาค่ะ นี้จะเป็นชาละวันนะคะ ชาละวันเริ่มกัดสีแล้วค่ะ ตัวนี้ให้ไปแปดสิบบาทนะคะ ชาละวัน อันนี้ใบไผ่นะคะ โทนชมพูนะคะ ออกเปิดๆด้วยนะคะ เปิดขาวค่ะ อันนี้ให้ไปต้นละสามสิบห้าค่ะ อันนี้จะเป็นพระโมคคัลลานะนะคะ เริ่มกัดแดงมาแล้วนะคะ อันนี้โตสวยมากนะคะ เดี๋ยวพาชมต้นแม่อีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละสี่สิบค่ะ อันนี้มงคลสยามนะคะ นี่มงคลสยามหน้านี้จะหายากนะคะ ให้ไปต้นละสองร้อยบาทนะคะ มันจะมีอีกหน้าหนึ่งที่จะเป็นออกขาวแดงนะคะ อันนี้ฮกหลงขาวนะคะ ใครรับต้นนี้ขอหนึ่งร้อยสิบบาทนะคะ เริ่มกัดขาวมาแล้วค่ะ อันนี้คือใบล่าสุดนะคะ ต้นนี้ขอหนึ่งร้อยสิบบาทค่ะ อ่า ต่อไปจะเป็นหัวใจมังกรนะคะ กัดแดงมาแล้วด้วยนะคะ ตัวนี้อยู่ที่กระถางละหกสิบบาทนะคะสำหรับหัวใจมังกรนะคะ กัดแดงๆค่ะตัวนี้